ก็อันยองสวัสดีนะฮะ
ไม่ต้องอัดหรอก
วันนี้เราก็อยู่กับ
เออ
Rin เหมือนเดิมนะฮะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษมาเองนะฮะ อันยองอันยองอันยองทักทายผู้ชมหน่อยเร็ว
สวัสดีครับ
เขาก็มาจาก Shadow Dragon CH นะ ใครดู part แรกก็จะรู้นะฮะ วันนี้เราก็จะมาถ่ายอัดท่านไม้เขาเล่น Terraria นะฮะ เมื่อมังกรเล่น
อืม
Terraria
อืม
ชื่อคลิป พอดีพี่แกเขาเป็นมังกรนะ แล้วเราเป็นวานอนนะมาคบกันได้อย่างไรก็ไม่อาจทราบได้ช่างแม่งเถอะ เขาเรียกว่ามิตรภาพต่างเผ่าพันธุ์ทุย
โอ้ซอมบี้โคตรเยอะ
กูว่ามันไม่ใช่บี้นะ
บี้
เทเลทับบี้เทเอาเลมาเร็วๆเอาเลมาไทยเลย ยังไม่เลิกกับไอ้มุกนี้อีกเล่นตั้งแต่อยู่โรงเรียนละ
อ่ะปักไปตรงเนี้ยทอง
ทองทองทอง ทองเป็นก้อนเลยมึง
ว่าไงลูก
ทำไม
เราอยู่กันตรงประตูเนี่ยนะ
เพื่อนทำไมตัวเพื่อนมึงได้เดินอย่างนั้นอ่ะ
ไม่รู้เลยมันกลัวซอมบี้ไงแล้วมันก็กลัวซอมบี้ทั้งสองฝั่ง
เลยอยู่ตรงกลาง
นั่นแหละ เลยอยู่ตรงกลางแหม
อันนั้นแม่งน่ารักเลยแม่งวนไปไอ้นั่นเลยแล้วปล่อยแม่งอยู่อย่างนั้นไปแต่ตอนเช้าๆแล้วค่อยออกไปตี
มันแบบ everyday I'm trouble ตื้อ
What the
เอาก็ดูมันดูมันดิ
เดี๋ยวผมต้องเอาไว้แถบดูเวลาขึ้นมาด้วยพอดีผมยังไม่อัปเกรด YouTube เลยแล้วก็เน็ตบ้านผมกะอัพยาวๆไม่ค่อยได้โอเคเอาขึ้นมาแล้วมีเต็มจอ เพื่อนมึงดูแบบอันเลิศมากเลยเนาะ
อืม
ไอ้โรบินฮูดมึงอะเรียกโรบินฮูดเพราะว่ามันตัวยิงธนูนะฮะจริงๆผมอัดไปแล้วรอบนึงก็ fail อีกแล้วล่ะฮะ อัดทีแรกรอบแรก fail ทุกครั้งนะฮะ เพื่อนมึงดูเต้นแรปแล้วแหละตอนนี้ เอากองไฟไปตั้งข้างนอกเลยไป ของแม่งประมาณนั้น
อืม
ดีฮะร้อนตูดไปไหมมึงร้อนตูดไหมมึง
อืม
ร้อนตูดไหมลูก ตอนพี่บอกโอ้ร้อนตูดทุย
อืม
สลามมันกระโดดจังเลยนะ
เออก็สลามมันเป็น มันทำมาให้กระโดดไม่ใช่เหรอ
นั่นแหละเปล่ามึงรู้มึงเข้าไม่ได้มึงก็ไม่ต้องกระโดดหรอกครับนะฮะเดี๋ยวมันนึกว่ามึงเข้าได้ มันมีเตียงมาครับนะอยากรู้รู้เปล่า อันนั้นอะไรอะเชือกเหรอว่าปีนขึ้นปีนลง
เชื่อ
โอ้สไลด์อย่างนี้ด้วยเทพ โคตรอาร์ตอะสไลด์ได้ด้วย โอ้ทุบไม้ตรงนั้นอ๋อแล้วก็ให้มันเป็นรูปทีเดียวเลยนะจะดีกว่านะสนุกกว่า ว่าไหม เนี่ยบ้านท่านเสร็จแล้ว
อืม
ทำหลังคาด้วยทุย มันจะได้สวยๆไงได้เป็นตึก แม่งไม่ล้อตูดกันบ้างเลยไงว่าซอมบี้อ่ะ
อืม
ติดอีกฝั่งหนึ่งด้วยไปมาให้มันล้อตูดตายไปเลย ลบลบ สลานี่แม่งกระโดดจังเลยกระโดดขึ้นหล่นลงนั่นแหละ เพื่อนมึงก็เต้นเล็กต่อไป เมื่อไหร่จะเช้านี่ มึงแทงผ่านจะคิดจะแทงผ่านประตูเหรอ แทงผ่านประตูหรือ แทงสิลูกแทงไม่โดน สู้ๆลูกสู้ๆแทง
เปิดไงวะ เปิดประตูบ่ได้
โดดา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 ไม่ถึงตัวไม่ถึงตัวเฮ้ยตอนนี้จะแทงหัวแล้วเออชิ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 เพื่อนมึงไปแล้ว
พยายามพยายาม ติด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 
เพื่อนมึงไปแล้วตรงนู้นละ เพื่อนมึงไปแล้วตรงนู้นละจะเอาลูกธนูเต็มบ้านเลยคืออะไร อ๋อเก็บศพด้วย
อือนี่ เฮ้ยดาวตก
ฟอร์เรนสตาร์ทำอะไรได้วะ ขอพร ศพแม่งหายไปกับศพหายไปกับตาไม่ต้องละมันมาใหม่แล้วไม่ต้องฆ่าแม่งหรอก
อือ
ฆ่าไปนะแม่งก็มาใหม่ ทำรั้วรอบบ้านเราจะได้ดี
แป๊บนึงขอย้ายสกายมาดูปุ๊บโอเค
มีมานาด้วย มานาทำอะไรได้ว่ามี skill เหรอ เขาโซ่ผ้าใส่เลย เขาเสื้อผ้าใส่น่าจะดีมันจะได้มีอะไรป้องกันตัวหน่อยไปครับหน่อยไป
อืม
แน่ ทำไม้จากไม้ด้วยนะ
อือ ใส่หมวก
อ๋อเสื้อ
เอื้อ
ไม่โป๊แล้ว
อืม
กางเกง
เก่งเย้
พร้อมรองเท้าเลยนะ เฮ้ยชูเรามันเท่ว่ะเฮ้ยใส่ชุด
นี่คืออะไรวะ
อาชีพเมนต์
อ๋อ จิมเมน
นี่ ไหนเราชูดาวที่ใส่ชุดเกาะแล้วชูดาวกดชูดาว ถือเกาะถือดาวขึ้นมามันดูเท่ไงไม่รู้อ่ะเมื่อกี้เห็นอยู่
แป๊บนึง
มาใหม่ได้ไหม ซื้อคำเกาะให้เพื่อนใส่ได้ป่าวะเนี่ย เฮ้
นี่
ยเป็นไง
นี่ ชูดาว
ดูเท่แล้ว เอาดาวมง
มีเสียงแบบติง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 
ป่ามัน ดูเหมือนเอาดาวเคาะหัว ไปซอมบี้ร้อนตูดซอมบี้แม่งร้อนตูดด้วยเนี่ย ยืนอยู่ห่างตั้ง1 เมตรวางได้แค่เท่ ขยะมึงย้ายเตามึงหน่อยดีกว่าวะ คิดว่านะ ย้ายเตามึงหน่อยน่าจะดีนะมันบังทางดูมันดูใกล้ไป
อืม
เพื่อนมึงเต้นแรปอยู่แล้ว
อืม
เพื่อนมึงดูน่ารักมากเลยอ่ะมึงเดินเต้นแรปบ้างนี้ลองหน่อยลองหน่อย
อืม
น่ารัก สนุกสนุก พอพอพอ ชั้นบนทำอะไรดีชั้นบนทำอะไรดี
ไม่รู้เลย
มึงจะปลูกต้นไม้ในบ้านเลย
อืม
ไปปลูกข้างนอกไปให้มันโตอัดซอมบี้ตาย
รอกลางวันเนี่ยกลางวันด้วยอะไรแต่กลางวันเอ้ยเริ่มเช้าแล้วเริ่มเช้าแล้วเว้ย
โอ้โห เอออย่าลืมทำอย่างนี้ด้วยทำเชือกข้างนอกไปได้ปีนผ่านตึกได้เลยปีนผ่านตึกไปตี
อืม
ประมาณนั้นเอามันแยกย้ายละแยกย้าย
แยกย้ายแยกย้ายแยกย้าย
<laughs> ดูเหมือนเราชุมนุมแล้วก็แยกย้ายกันไป
แยกย้ายลูกแยกย้าย
เมื่อมังกรเล่น Terraria ความเกรียนจึงบังเกิด อ่ะประตูหลุด
โอ้มีเสียงนกร้องด้วยจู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 
อรุณเบิกฟ้า นกกาโบยบิน
อืม
เอาประตูฝั่งเดียวไป น่าจะดีกว่า
ไม่ได้ครับ
ทำรั้วรอบบ้านหน่อยก็ดีอย่างน้อยอะ
อืม
ทำรั้วหน่อยไป มันจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องมาลุมรอบประตูอีก ทำอยู่ข้างบนไปมันจะได้ไม่นั่นไม่วางกันไปข้างบน แล้วแต่บ้านไม้อย่างเงี้ยกองไฟไปวางมันไม่ไหม้หรอวะเนี่ย
ไม่รู้ดิ
อย่างนั้นแหละ ช่อ
เออ
บ้านใหม่ๆทำรั้วรอบบ้านหน่อยไปเพื่อนมึงมาทะเลาะกับสลามนั่นน่ะ ทำรั้วหน่อยไป
ไปทำรั้วกันไปไป ตายไปครั้งนึงเนี่ยคือ
สองไม่ใช่เลยอุ้ย
ยังครั้งเดียวยังครั้งเดียวอยู่
หลุมศพตั้งอยู่กลางบ้านมันดูไม่ค่อยมันไม่ค่อยจะสีวิไลเท่าไหร่เลยทุบมันออกเถอะ
อืม ไม่ได้ครับรั้วมันทำไม่ได้
ตกแต่งบ้านได้อย่างน้อยเฮ้ย ให้มันดูเป็นบ้านขึ้นมาอีกนิดนึง โอ้โหแม่งปัดมือรัวๆโคตรเทพ
อืม
9 นาทีแล้วจ้า11 นาทีไม่เป็นไรมั้ง โอเคได้แล้วรั้ว
หรือว่าเสร็จ
งอ จากนั้นก็เอาไม้บังเลยไปเอาไอ้ไม้อัดบังแทนเลยดีน่าจะดี ไม้ก้อนอะอัดบังเลยน่าจะดี
แล้วเพื่อนเราไปไหนแล้วล่ะ
ฮะไปภายในจออยู่ตรงมุมจอ
อยู่ตรงมุมจอ เห็นอยู่เหมือนกัน
เอาบล็อกไม้อัดเอาบล็อกไม้กันเป็นรั้วเลยน่าจะดีกว่ามั้ง น่าจะดีกว่ามีป้ายด้วย มีเก้าอี้น่ารัก เฮ้ยมีเก้าอี้แล้วมันนั่งได้เปล่าวะนั่งได้เปล่าวะเก้าอี้ ทำอะไรได้
เก็บไว้
ทำไม่นั่นดูดิทำ
เออดีมากเพื่อน
มีโต๊ะแล้วไม่มีเก้าอี้เหรอวะทำเก้าอี้นั่งหน่อยดีมันอยากเห็นนั่งอ่ะน่ารักน่าจะน่ารัก นี่
ไปแล้วไปแล้ว
โอเคเออก็จะครบ10 นาทีแล้วนะฮะก็ขอทำการจบคลิปในห้องนี้ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าหากชอบอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะฮะเย้ เพื่อคลิปตัวที่ดีต่อไปนะฮะเนี่ย ซึ่งมันรู้จะดีขึ้นหรือเปล่าแต่ช่างแม่งเถอะนะฮะ
อืม
โอเคแค่ ละบ๊ายบายจ้า
บายแจ้